สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมบ้านพักอาศัย1ชั้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับราคาของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่2ล้านบาทนั่นเองนะครับโดยบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่อยู่ที่97 ตารางเมตรนะครับตัวบ้านเนี่ยถูกออกแบบให้มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ครัวแล้วก็พื้นที่รับแขกนะครับมีการตกแต่งในสไตล์มินิมอลนะครับเมื่อเรายืนอยู่ที่หน้าบ้านนะครับจะทำให้รู้สึกถึงความมินิมอลแล้วก็ยังซ่อนความอบอุ่นแล้วก็คลาสสิกไว้ในตัวบ้านด้วยนะครับโดยหลังคานะครับสีน้ำตาลเข้มเพื่อให้บ้านเนี่ยเกิดความคลาสสิกมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยสีน้ำตาลอ่อนกับสีขาวนะครับให้บ้านดูมีความเป็นมินิมอลมากขึ้นนะครับจะเป็นความมินิมอลที่แตกต่างจากมินิมอลทั่วไปนะครับให้เข้ากับบ้านแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ณจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับโดยพื้นที่ระเบียงเข้าบ้านนะครับจะมีขนาดอยู่ที่4 คูณ 2 เมตรนะครับโดยเริ่มจากตรงนี้เลยก็คือบันไดขึ้นบ้านนะครับใครจะตกแต่งวางต้นไม้ในอนาคตก็ได้นะครับแล้วก็เดินเข้ามาตัวบ้านเนี่ยจะเจอกับประตูอลูมิเนียมลายไม้นะครับซึ่งสั่งทำพิเศษขึ้นมาโดยเฉพาะบ้านหลังนี้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างประตูอลูมิเนียมลายไม้นะครับจะเป็นระแนงตกแต่งนะครับทาสีน้ำตาลคาด้าวูดนะครับก็จะทำให้บ้านรู้สึกถึงความเป็นไม้แล้วก็ความมินิมอลมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนพื้นที่ถัดไปก็คือพื้นที่ระเบียงของบ้านนะครับจะมีขนาดอยู่ที่2 คูณ 4 เมตรนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยสามารถดีไซน์เป็นสวนหย่อมขนาดเล็กตรงโซนนี้ได้หรือจะดีไซน์เป็นโต๊ะวางเหมือนคาเฟ่ก็ได้นะครับเวลาเราออกมาจากในบ้านเนี่ยก็สามารถมานั่งชมวิวหรือว่ามานั่งทานกาแฟตรงโซนนี้ในตอนเช้าได้นั่นเองนะครับก็เป็นพื้นที่ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวต่อไปไปดูพื้นที่ข้างในกันครับว่ามีดีไซน์แล้วก็การตกแต่งออกแบบไว้ยังไงกันบ้างครับผมไปชมกันเลย ครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นพื้นที่ข้างในของตัวบ้านนะครับโดยพื้นที่ข้างในพื้นที่แรกเลยก็คือเป็นโซนรับแขกหรือว่าโซนนั่งเล่นของบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่วางทีวีนะครับอันนี้ก็ลูกค้าซื้อเฟอร์นิเจอร์มาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็มีปลั๊กสำหรับทีวีมีสำหรับสายอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีสายสำหรับเสียบเสาทีวีนะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่วางทีวีที่เตรียมไว้ให้แล้วก็ตรงโซนนี้จะเป็นพื้นที่วางโซฟานะครับก็วางโซฟาจะเป็นชุดเล็กก็ได้หรือชุดใหญ่ก็ได้นะครับก็สามารถวางโต๊ะทานกาแฟตรงนี้ได้หรือจะเป็นวางพ็อปต้นไม้ตกแต่งก็ได้ครับอันนี้เป็นพื้นที่รับแขกที่เตรียมไว้ให้นะครับโดยพื้นที่รับแขกนะครับจะมีขนาดอยู่ที่7 คูณ 4 เมตรนะครับ7เมตรเนี่ยก็ตั้งแต่พื้นที่รับแขกไปจนถึงพื้นที่ทานอาหารเลยครับเดี๋ยวต่อไปพาไปชมพื้นที่ทานอาหารกันครับไปกันเลย ครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทานอาหารของบ้านนะครับพื้นที่ทานอาหารของบ้านจะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะครับแล้วก็ลึกจากโซนรับแขกเข้ามาจนถึงเคาน์เตอร์ครัวนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 3.7 เมตรนะครับก็สามารถวางโต๊ะทานอาหาร 4-6 คนได้นะครับอันนี้ก็เตรียมไว้สำหรับบ้านในอนาคตด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์นะครับของห้องครัวนะครับมีดีไซน์ตกแต่งโดยการใช้วัสดุปิดผิวทั้งหมด 2 ชนิดก็คือวัสดุตรงนี้ก็คือ WPC นะครับจะเป็นคล้ายๆไม้สีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะครับอาจจะทำให้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีวัสดุปิดผิวที่เป็นกระเบื้องสีขาวตรงนี้ก็จะมี texture มีรายละเอียดเนาะเวลาโดนแสงเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเงาหรือความมันวาวนะครับจะเป็นจุดเด่นให้กับห้องครัวหรือตัวบ้านนะครับเวลาเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอเคาน์เตอร์ครัวตัวนี้นะครับเด่นมากเลยแล้วก็ ด้านบนเนี่ยจะใช้กระเบื้องขนาด 60 คูณเมตร20นะครับเป็นวัสดุปิดผิวด้านบนนะครับก็เป็นลายหินอ่อนเนาะแล้วก็จบงานด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะครับตัวนี้จะทำให้ดูเรียบหรูแล้วก็มีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับของตัวงาน แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีตัวไฟตกแต่งไว้ให้นะครับทั้งหมด 3 ดวงเลย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่สร้างบรรยากาศนะครับให้เวลาตอนเช้าหรือตอนเย็นเรามานั่งทานอาหารหรือมานั่งดินเนอร์กับแฟนตรงเคาน์เตอร์ครัวนะครับตรงโซนนี้ก็จะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับในตัวบ้าน หรือว่าสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับคู่ชีวิตของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโซนพิเศษที่เตรียมไว้ให้ครับผมต่อไปจะเป็นโซนพื้นที่ครัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าโซนครัวเนี่ยมีอะไรให้บ้างหรือมีการตกแต่งออกแบบสไตล์ยังไงครับผมไปดูกันเลย ครับผมและพื้นที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพื้นที่ครัวของบ้านนะครับมีขนาดอยู่ที่ 2.8 คูณ 4 เมตรนะครับเป็นห้องครัวที่ขนาดพอดีมากๆเลยนะครับมาที่จุดแรกของห้องครัวเลยก็คือพื้นที่วางตู้เย็นของห้องครัวนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็นพื้นที่วางซิงค์ล้างจานนะครับก็เอาไว้ล้างจานหรือว่าล้างผักเวลาทำอาหารตรงโซนนี้ได้นะครับก็สามารถเปิดหน้าต่างระบายอากาศตรงโซนหลังบ้านได้นะครับตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นอุ่นอาหารนะครับหรือทำการหุงต้มนะครับตรงนี้จะเป็นเตาแก๊สที่ลูกค้าเลือกมาจากบุญถาวรนะครับก็จะมีหูดูดควันให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นดีไซน์ที่สามารถเลือกแบบไหนก็ได้นะครับให้เข้ากับตัวบ้านเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้ตู้คิงนะครับตู้คิงตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับเพราะว่าลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวของแบรนด์คิงนะครับก็จะมีพื้นที่วางเตาอบนะครับแล้วก็จะมีตู้ด้านบนเป็นชั้นวางของนะครับก็เป็นพื้นที่ที่เตรียมไว้ให้แบบเยอะพอสมควร แล้วก็ตรงโซนด้านล่างเนี่ยก็ยังมีตู้ลิ้นชักนะครับที่สามารถเก็บช้อนส้อมได้ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถเปิดแล้วก็เก็บของไว้ด้านล่างได้อีกด้วยนะครับตรงโซนนี้ตัวดีไซน์ของห้องครัวนะครับโดยห้องครัวเนี่ยดีไซน์ให้มีความเป็นมินิมอลนะครับผสมกับความคลาสสิกนะครับโดยตรงโซน top ด้านบนนะครับจะเลือกเป็นหินแกรนิตสีขาวจีนนะครับเพื่อให้มีความทนทานแล้วก็แข็งแรงต่อการใช้งานนะครับข้างล่างขาเคาน์เตอร์เนี่ยจะปิดผิวด้วยกระเบื้องสีขาวที่มี texture นะครับเพื่อเพิ่มความมันวาวแล้วก็ความสวยงามให้กับห้องครัวนะครับโดยผนังกันเปื้อนเนี่ยก็เลือกเป็นกระเบื้องสีขาวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีลายเป็นอิฐบล็อกแบบนี้นะครับทำให้ห้องครัวดูมีลูกเล่นแล้วก็มีความเป็นมินิมอลเข้ากับตัวบ้านครับผมนี่เป็นพื้นที่ห้องครัวที่เตรียมไว้ให้สำหรับบ้านหลังนี้ครับผมเดี๋ยวพื้นที่ต่อไปจะเป็นพื้นที่อะไรไปดูกันเลยครับ ครับผมแล้วก็พื้นที่ถัดมานะครับก็คือพื้นที่โซนห้องแต่งตัวของบ้านนะครับโดยตรงโซนนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับแต่งตัวนะครับมีขนาดอยู่ที่ 1.8 นะครับแล้วก็ลึกเข้ามาทั้งหมด 4 เมตรเลยนะครับก็สามารถติดกระจกติดผนังได้ 1 บานนะครับแล้วตรงโซนนี้ก็พื้นที่ตู้เสื้อผ้าได้นะครับเป็นบานตู้แบบสไลด์นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่เป็นตู้ขนาดใหญ่ได้หรือจะ built-in จนถึงฝ้าเพดานก็ได้นะครับนี่เป็นโซนห้องแต่งตัวที่ลูกค้าอยากได้นะครับก็คืออยู่ตรงโซนนอกห้องนอนนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูพื้นที่ห้องนอนหนึ่งกันครับว่ามีอะไรบ้าง ครับผมซึ่งตรงนี้คือห้องนอนหนึ่งของบ้านนะครับโดยห้องนอนหนึ่งเนี่ยดีไซน์ให้มีพื้นที่หัวเตียงนะครับอยู่โซนนี้แล้วก็ตรงโซนนี้สามารถวางทีวีด้านหลังได้นะครับโดยหัวเตียงตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างให้ทั้งหมด1บานนะครับเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะครับก็เปิดรับแสงธรรมชาติได้นะครับเป็นพื้นที่ของห้องนอนหนึ่งนะครับโดยมีขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ 3.3 เมตรนะครับก็เป็นห้องขนาดที่พอดีมากๆเลยครับอันนี้เป็นพื้นที่ห้องนอนหนึ่งที่เตรียมไว้ให้ครับผมเดี๋ยวต่อไปไปดูพื้นที่ห้องนอนสำรองกันครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องนอนที่ 2 ของบ้านนะครับ ห้องนี้ก็คือเป็นห้องสำรองนะครับ ก็เตรียมให้สำหรับแขกหรือว่าลูกในอนาคตนะครับ ใครที่อยู่กัน 2 คนเนี่ยก็สามารถทำตรงนี้นะครับเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องเก็บของก็ได้ หรือจะเป็นห้องเก็บโมเดลห้องคอมก็ได้นะครับ สามารถทำได้ตามความต้องการเลยนะครับ โดยจะมีขนาดอยู่ที่ 4 เมตรนะครับกับ 2.6 เมตรนะครับ เป็นขนาดที่พอดีนะครับทำให้ประหยัดงบประมาณในการสร้างนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างที่เปิดรับแสงให้ทั้งหมด 2 บานนะครับ เป็นบานเปิดนะครับ เวลาเปิดก็จะได้รับอากาศแล้วก็แสงธรรมชาติจากตัวนอกบ้านนะครับนี่อันนี้ก็คือห้องนอนที่ 2 ที่เตรียมไว้ให้ของบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คือพื้นที่ห้องน้ำนะครับ โดยบ้านหลังนี้นะครับมีห้องน้ำทั้งหมด 1 ห้องนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันครับว่ามีฟังก์ชันหรือการตกแต่งยังไงบ้างครับผมไปดูกันเลย ครับผมและนี่ก็คือห้องน้ำของบ้านนะครับ โดยมีขนาดอยู่ที่ 2.8 คูณ 1.7 เมตรนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่ขนาดพอดีมากๆเลยนะครับ โดยตรงโซนนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนะครับ ก็มีกระจกกั้นเปียกให้นะครับ ตรงโซนนี้ก็กันน้ำไม่ให้กระเด็นไปยังโซนแห้งของห้องน้ำนะครับ ก็เป็นกระจก temper แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยผนังสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีตรงโซนนี้ที่ตัดเป็นกระเบื้องสีเขียวอ่อนนะครับ ก็ทำให้บ้านเนี่ยดูมีความเป็นมินิมอลกลมกลืนเข้ากับบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูพื้นที่ต่อไปของห้องน้ำนะครับ โดยพื้นที่ต่อมาของห้องน้ำก็คือโซนแห้งของห้องน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะมีตรงโซนนี้ที่เป็นโซนชักโครกนะครับ ก็จะมีการก่อเบิ้ลที่หลังชักโครกด้วยนะครับ ก็ปิดผิวด้วยกระเบื้องสีขาวนะครับ จบงานด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะครับ จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูเรียบหรูมากขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตดูโดยรวมของห้องน้ำนะครับ จะมีผนังแผงนี้ที่พิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือผนังสีขาวนะครับที่มีลวดลายคล้ายๆข้าวหลามตัดตรงโซนนี้นะครับ เวลาสะท้อนแสงเนี่ยก็จะมีความมันวาวแล้วก็ความเงาที่แตกต่างไปจากผนังโซนอื่นของห้องน้ำนะครับ ก็จะอยู่ติดกับกระเบื้องสีเขียวตัวนี้ด้วยนะครับทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงโซนนี้ จะเป็นพื้นที่อ่างล้างมือนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ 2 คนพร้อมกันนะครับ ก็มีขนาดกว้างนะครับ ตรงโซนนี้สามารถยืนพร้อมกัน 2 คนได้ออกแบบมาไว้ให้สำหรับบ้านของคู่รักเลยครับผมเดี๋ยวต่อไปไปดูพื้นที่ห้องเก็บของแล้วก็พื้นที่หลังบ้านกันครับว่าออกแบบไว้ให้ยังไงครับผมเมื่อเราออกมาที่โซนหลังบ้านนะครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนเฉลียงของบ้านนะครับ ก่อนลงไปยังโซนซักล้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของของบ้านนะครับ โดยพื้นที่ซักล้างเนี่ยมีดีไซน์ให้ต่างระดับกับตัวบ้านนะครับ ก็จะมีการเตรียมปลั๊กกับก๊อกสำหรับเครื่องซักผ้าไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีการเตรียมระบบท่อสำหรับใส่น้ำทิ้งหรือระบายน้ำทิ้งจากเครื่องซักผ้านะครับ ก็ตรงนี้จะลงไปสู่ท่อบ่อพักน้ำของเรานะครับ ก่อนลงไปสู่บ่อซึมของเรานั่นเองนะครับตรงโซนนี้ก็จะเป็นท่อของครัวนะครับที่ทำให้ maintenance ได้ง่ายนะครับ ถัดมาตรงฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนงานระบบของครัวนะครับ นั่นก็คือถังดักไขมันนะครับ ก็จะมีการดีไซน์โดยการตกแต่งด้วยบล็อกลมนะครับ เพื่อกันแดดแล้วก็กันฝนบางส่วนนะครับ ไม่ให้โดนเครื่องซักผ้าโดยตรงนะครับ ของโซนซักล้างฝั่งนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ตัวบ้านด้วยนะครับ นี่ก็คือทางเข้านะครับก็คือพื้นที่ห้องเก็บของของบ้านเนี่ยดีไซน์ให้อยู่นอกบ้านนะครับ เพื่อเวลาเราเก็บของหรือวัสดุอื่นๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวบ้านมากนะครับ ก็ดีไซน์ไว้ให้อยู่นอกบ้านเลยนะครับเปิดเข้ามาห้องเก็บของนะครับ โดยห้องเก็บของหลังนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 2.8 คูณ 1.2 เมตรนะครับก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศให้ 1 บานนะครับตรงโซนนี้ก็จะมีพื้นที่วางเก็บของนะครับหรือใครจะ built-in เป็นชั้นเก็บของในอนาคตก็ได้ครับผมต่อไปไปชมงานระบบของบ้านกันครับว่าอยู่ตรงโซนไหนบ้างนะครับ ครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เดินมาที่จุดที่เป็นสุขาภิบาลของบ้านนะครับก็จะมีถังเก็บน้ำไว้ให้นะครับ1ถังแล้วก็จะมีปั๊มน้ำนะครับกับตัวบอลวาล์วนะครับที่เอาไว้เปิดปิดหรือว่าซ่อมแซมแก้ไขตัวงานระบบนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เกจวัดแรงดันของบ้านนะครับโดยตอนนี้เกจวัดแรงดันของเรานะครับมีการเปิดใช้น้ำนะครับเกจวัดแรงดันก็เลยขึ้นมาอยู่ที่3บาร์นะครับก็คือมีการเปิดใช้น้ำนั่นเองนะครับถ้าเกิดไม่ได้มีการเปิดใช้น้ำนะครับแล้วมันขึ้นขึ้นลงๆนะครับแสดงว่าเรามีน้ำรั่วซึมในบ้านนะครับนี่เป็นโซนสุขาภิบาลที่เตรียมไว้ให้นะครับในอนาคตก็สามารถทำหลังคาคลุมขึ้นมาได้นะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มน้ำแล้วก็ถังน้ำของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูพื้นที่รอบๆตัวบ้านกันครับว่ามีอะไรไว้ให้บ้างครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนพื้นที่งานระบบที่อยู่ข้างบ้านนะครับเมื่อกี้มีการพูดถึงตัวนี้ที่เป็นระแนงบล็อกลมนะครับซึ่งหลังระแนงบล็อกลมของเราเนี่ยมีถังดักไขมันแบบนี้นะครับเป็นถังดักไขมันบนดินนะครับก็เอาไว้กำจัดหรือว่าดักไขมันนะครับก่อนปล่อยลงบ่อพักน้ำของเรานั่นเองนะครับเป็นพื้นที่ของห้องครัวนั่นเองเดี๋ยวไปดูพื้นที่ถัดไปกันครับซึ่งตรงนี้นะครับด้านบนตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่สำหรับระบายอากาศของฮูดดูดควันที่อยู่ตรงห้องครัวนะครับตรงนี้เมื่อเดินถัดมานะครับเป็นบล็อกสำหรับอัดน้ำยาฉีดปลวกนะครับเวลาบริษัทกำจัดปลวกมาเนาะเขาก็จะเปิดฝาแล้วก็ฉีดน้ำยากำจัดปลวกเข้าไปในท่อนี้นะครับก็จะกระจายไปยังทั่วบ้านของเรานั่นเองนะครับแล้วก็พื้นที่ถัดมาก็คือตรงนี้ตรงโซนนี้จะเป็นแผ่นคอนกรีตเอาไว้สำหรับวางคอยล์ร้อนของเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะครับเวลาในอนาคตเนี่ยจะติดเครื่องปรับอากาศที่โซนครัวหรือว่าโซนทานอาหารเนี่ยก็เจาะท่อออกมาแล้วก็ตั้งเครื่องปรับอากาศไว้บนนี้ได้เลยนะครับก็จะทำให้เครื่องปรับอากาศของเราเนี่ยไม่อยู่บนดินโดยตรงนั่นเองนะครับและตรงนี้ก็มีไฟกิ่งนะครับเป็น Modern สีดำนะครับก็ส่องขึ้นบนล่างนะครับเป็นการสร้างบรรยากาศภายนอกให้แก่ตัวบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่วางคอยล์ร้อนของเครื่องปรับอากาศที่อยู่ตรงโซนห้องรับแขกนั่นเองนะครับก็จะวางอยู่บนฐานคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวฐานรับคอยล์ร้อนแบบนี้นะครับไม่ให้โดนดินหรือว่าโดนสนิมโดยตรงนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่งานระบบซึ่งจะเตรียมไว้ให้รอบๆตัวบ้านเลยนะครับก็จะมีก๊อกน้ำแบบนี้ให้ด้วยนี่อันนี้ก็สามารถเปิดเวลารดน้ำต้นไม้หรือว่าจะล้างพื้นที่ระเบียงได้นะครับซึ่งสถาปนิกก็จะดีไซน์รอบๆตัวบ้านเนี่ยให้เป็นแบบนี้นะครับและนี่ก็คืองานระบบที่แอ็ดไมรเตรียมไว้ให้กับบ้านทุกหลังที่สร้างกับแอ็ดไมรครับผม